สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP พบกันกับผมนะครับค่ำคืนของวันจันทร์ที่ 4 สิงหาคม เราเจอกันครั้งหนึ่งแล้วนะครับในภาคกลางวัน ผมพูดถึงเรื่องราวของการขับรถนะครับประสบการณ์ในการเปรียบเทียบเรื่องของในบ้านนอกบ้านนาแบบนี้กับในเมืองหลวงเมืองใหญ่นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆก็ลองไปฟังไปรับชมดูนะครับเป็นรูปแบบของการขับไปคุยไปนะฮะเดี๋ยวเราจะเจอคลิปแบบนี้บ่อยขึ้นในช่วงจากนี้ไปเพราะว่าการแข่งขันก็ยังมาไม่ถึงแต่ค่ำคืนนี้เราจะมาเปิดประเด็น MotoGP ในรูปแบบของ Podcast กันนะครับทุกคนอยู่หัวกันมาเราพูดถึงเรื่องราวของ Aprilia โดยผมจะโฟกัสไปที่ Jorge Martin การกลับมาของแชมป์โลกในรอบ 3 เดือนกว่านะครับก็ทำให้ผลงานของเขาในตอนนี้ก็น่าจับตามองนะว่าจะเป็นไปในทิศทางใดบ้าง เราพูดถึงเรื่องของการจะหานักแข่งสักคนหนึ่งนะครับที่จะมีโอกาสได้ต่อสู้ได้อย่างสนุกได้อย่างเข้มข้นได้อย่างคู่คี่สูสีกับมาร์ค Marquez เนี่ย จะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ไหมตามจริงเราเคยคุยถึงเรื่องนี้กันไปนะครับในส่วนของ นักแข่งแต่ละคนที่มีโอกาสได้ดวล แม้ว่าทุกการดวลจะพ่ายแพ้ให้กับ Marquez ไปนะครับแต่10 สนามจากนี้ไปเราจะได้ลุ้นกับ Martin แค่ไหนเราจะได้ลุ้นกับ Aprilia มากน้อยเพียงใด จากที่เราได้เห็นความสำเร็จของ Marco Bezzecchi เขาคือนักแข่งเพียงคนเดียวที่ไม่ใช่ดูคาตินะครับที่สามารถจะขึ้นมาดวลกับมาร์คได้ แล้วก็อาจจะเป็นการดวลที่คู่คี่ที่สูสีน่าสนใจในระดับหนึ่งก่อนที่พอการยืนระยะแบบยาวๆเนี่ยก็ยังคง อาจจะต้านความแข็งแกร่งความสมบูรณ์ perfect ของดูคาติของมาร์คไม่ได้เนี่ย แต่ใช่ว่ามันจะไม่มีโอกาสที่ทาง Aprilia จะปรับปรุงแก้ไขนะครับอนาคตกับ10 สนามจากนี้ไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้ว Martin นักแข่งในระดับแชมป์โลก จะมีโอกาสที่จะได้ทำผลงานได้เทียบเคียงกับเพื่อนร่วมทีมหรือเปล่าลองมาคุยลองมาวิเคราะห์กันในภาพรวมของแต่ละประเด็นนะครับยกรายละเอียดมาเล่ามาเปรียบเทียบกันหน่อยนะฮะ Martin กับสนามแรกในรอบ3 เดือนกว่านะครับวันเสาร์ก็ถือว่าประคับประคอง เราเข้าใจได้นะครับตามคำบอกเล่าของเจ้าตัวว่าวันเสาร์ก็คืออยากจะดูว่าปฏิกิริยาของร่างกายของอาการบาดเจ็บที่ไม่ได้ 100% นะครับแต่สามารถลงแข่งขันได้เนี่ย จะเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ฟีลลิ่งในการขับ กับระยะการแข่งขันสั้นๆนะครับ แต่วันอาทิตย์แผนได้เปลี่ยนไป เมื่อได้ข้อมูลจากวันเสาร์ในระดับหนึ่งในระดับที่น่าพอใจ วันอาทิตย์ก็มีการผลักดันมากยิ่งขึ้นมีการต่อสู้เพื่ออันดับกันมากยิ่งขึ้นก็เลยทำให้ Martin นั้นจบในอันดับที่ 7 ได้ ทั้งที่สนามนี้เขายังไม่เคยลงแข่งขัน MotoGP เลยนะครับ ในปี 2020 นั้นเบอร์โน่ใช้แข่งขันเป็นช่วงส่งท้าย ตอนนั้น Martin ยังไม่ได้ขึ้นมารุ่นใหญ่ครับ หลังจากนั้นเบอร์โน่ก็ไม่ได้แข่งขันมา 5 ปีเลยครับ แข่งขันในปี 2020 แล้วก็ลากยาวมาจน 2025 ในปีนี้ก็มาแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าไม่ธรรมดากับอันดับที่ 7 ของเขาแล้วก็ด้วยศักดิ์ศรีแชมป์โลก แล้วก็รถแข่ง RSGP 25 ในตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นอย่างชัดเจนฮะ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของ Marco Bezzecchi นะครับเสียก่อนที่จะวกมาที่ Martin Bezzecchi มีโอกาสได้ดวลกับมาร์ค Marquez นะครับแล้วเขามักจะทำได้ดีในช่วงแรก ก็คือความร้อนแรงความแข็งแกร่งความดุดัน เขาสามารถที่จะต่อสู้กับดูคาติคันอื่นได้อย่างน่าสนใจฮะ ปกตินั้นเราจะคุ้นชินกับ2พี่น้องใช่ไหมครับที่เขาจะได้ดวลกัน ผมเองไม่ได้จะมาบอกจะมาฟันธงนะครับว่าอเล็กซ์ Marquez เนี่ย สงสัยจะไม่ได้ขึ้นมาดวลกับพี่ชายอีกแล้วล่ะคือไม่ได้จะพูดแบบนั้นครับ เพียงแต่ว่า เราก็อยากจะเห็นการสู้กันของค่ายอื่นทีมอื่น ซึ่งเราได้เห็นจาก Aprilia และก็ล่าสุดก็จาก KTM ด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ Marquez ผู้น้องอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้เราก็ต้องลุ้นกันไปเอง แต่นะครับ Bezzecchi นอกจาก ดูคาติด้วยกันเองของอเล็กซ์แล้วเนี่ยก็คงจะเป็นเขานะครับที่ใกล้เคียงที่สุด แต่นะครับจุดที่เราได้เห็นก็คือเรื่องของ จังหวะในการที่จะฉกชิงเอาความได้เปรียบในจังหวะที่จะต้องวัดกันจริงๆแล้วประคับประคอง แต่ Bezzecchi ก็พยายามนะครับที่จะผลักดันเต็มที่ การที่เขาสามารถที่จะผ่านเปโก้ผ่านดิกเกียร์ผ่านมอร์เบเดลี่หรือแม้กระทั่งผ่านอเล็กซ์ Marquez มาได้เนี่ย นั่นก็คือเป็นพัฒนาการในเชิงบวกมากๆเลยนะครับ แต่ก็มาติดอยู่ที่มาร์คแต่เขาก็ยังผ่านได้อยู่ดีนะเพียงแต่ว่าจังหวะที่ถูกแซงคืนก็ไม่สามารถจะเอาคืนได้ ก็เลยทำได้แค่ประคับประคองกันไป นั่นแหละครับนั่นก็คือมันเป็นสิ่งที่คิดว่า Aprilia สามารถที่จะเติมเต็มได้ นะครับ จุดเด่นนะฮะทีนี้ผมจะวกมาที่ Martin แล้วล่ะในเมื่อ Bezzecchi สามารถต่อสู้ได้อย่างดุดันกับมาร์คหรือกับดูคาติคันอื่นๆได้ในช่วงแรกเนี่ย Martin สามารถทำได้ไหม เราได้เห็นคุณสมบัติที่โดดเด่นของ Martin ข้อหนึ่งก็คือ เป็นคุณสมบัติประจำตัวของเขามาแต่ไหนแต่ไรการออกตัวอันดุดัน เขาจะมี racing line ที่ คือคนที่จะออกตัวได้ดีเนี่ย ส่วนหนึ่งนะครับเราเข้าใจว่าอาจก็เป็นที่รถก็ใช่อยู่ครับ รถ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นในเรื่องของการ เลือกลายในการวิ่งนะฮะ สังเกตดูว่าถ้าคนที่ออกตัวไม่ดีบางทีก็ อาจจะมีการเลือกลายที่บางทีวิ่งไปแล้วไปติด คันข้างหน้า หรือว่าหาช่องไม่เก่งเพราะมันเป็นการตัดสินกันแค่เสี้ยววินาทีนะฮะทุกคน มันหายใจแค่ไม่กี่ครั้งหรอกในการที่จะแป๊บเดียวแล้วก็เข้าสู่โค้งแรกเนี่ย ดังนั้นถ้ามันพอเหมาะพอเจาะผมหมายถึงว่าลัดเลาะเข้าไปตัดไปตามช่องตามอะไรได้เนี่ยก็พร้อมจะปาดหน้าคนอื่นเนี่ยมาเอา racing line ที่ดูดีกว่าได้ ซึ่ง Martin ทำได้ดีในทั้ง2วันเลยครับ ในสนามเบอร์โน ก็คืออยู่ในกำไรในประมาณ 5-6 คันที่ผมจำได้ประมาณนั้น ก็เลยทำให้แฟนๆของเขาคงจะอุ่นใจได้ว่า เอาละนะครับอย่างน้อย Martin นะฮะในวันที่ร่างกายยังไม่ 100% แล้วก็การปรับเนื้อปรับตัวกับรถ ยังไม่ 100% เช่นกันเนี่ยเขาก็ยังสามารถจะใช้จุดเด่นของตัวเองเนี่ยแสดงให้พวกเราเนี่ยได้ดูว่าโอเคนะมันยังอยู่นะมันยังไม่ได้หายไปไหนนะ นั่นหมายความว่า Bezzecchi มีความดุดันสู้กับดูคาติได้ในช่วงต้น ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าก็มาจากการออกตัวที่ดีด้วยเหมือนกันฮะ ถ้า Martin ทำได้แบบนี้ก็คงจะตามรอย Bezzecchi ไปได้ครับ สิ่งที่ Aprilia ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับดูคาติได้แบบเต็มไม้เต็มมือนักก็คือการ qualify ครับ เราจะได้เห็นนะครับว่า Aprilia แทบจะไม่ได้ออกตัวแถวหน้าเลยนะจริงๆคือเต็มที่ก็แถว2อะไรประมาณนั้น ถ้าจริงๆมันก็ถือว่าเป็นระยะที่โอเคนะฮะถ้าไม่หลุดจากแถว2ไปเนี่ย ติดในประมาณสักเอา5คันแรกเลยแล้วกันนะครับถ้าทั้ง Bezzecchi ทั้ง Martin สามารถที่จะแย่งพื้นที่มาได้ในการ qualify ก็คือใน5คันแรกได้เนี่ย นี่นะครับนี่คือก้าวที่สำคัญเลย ก้าวที่สำคัญที่จะทำให้พวกเขาจะได้ไปต่อ ตอนนี้พละกำลังของเครื่องนะครับถ้าเรามองเนี่ย โอเคละทางตรงเนี่ย คือไม่สามารถจะวัดได้ก็จริงนะครับแต่ Aprilia ก็ทำได้ดีทำได้คู่คี่สูสีกับดูคาติอาจจะเหนือกว่าด้วยซ้ำคงจะแพ้ในเรื่องของ ความเก่าแล้วก็ เหลี่ยมในการที่จะจัดการนะครับ สมมติว่าถ้าคุณจะต้องวิ่งอยู่ข้างหน้ามาร์ค Marquez เนี่ยคุณจะขับแบบป้องกันตำแหน่งยังไง นี่น่าจะเป็นโจทย์ที่ยากจริงๆนะฮะ นอกจากว่าคุณจะต้องเบรกให้มันลึก ถึงแม้ว่าจะระดับไหนก็ตามเนี่ยจะต้องเบรกให้มันลึกเท่าเขา หรือมากกว่าเขาได้จะดี แต่นั่นหมายถึงว่าคุณก็ต้องเล่นกับความเสี่ยงอยู่ ใช่ไหมครับ เพราะตราบใดที่นะครับคุณ ไม่สามารถที่จะเบรกได้ลึกเทียบเท่ากับมาร์ค นั่นหมายความว่า 13-14 โค้งที่มีในสนามแต่ละสนามถัวเฉลี่ยนะครับ คุณอาจจะโดน เขาขึ้นมากดดัน คุณอาจจะแบบว่าแพ้ภัยตัวเอง เข้าใจครับว่ามันไม่มีกระจกมองหลังเหมือนกับบางรายการไม่เหมือนกับรถ4ล้อหรอก แต่สามารถจะรู้ได้ถ้ามันวิ่งใกล้กันจริงๆครับ ถ้าวิ่งในระยะจุด 1.2 เนี่ยยังไงก็ได้ยินเครื่อง นั่นก็คือถ้าคุณ จะต่อสู้กับเขาหมายถึงว่าคุณก็ต้องมาชั่งใจกับตัวเองว่าคุณจะผลักดัน ให้มันเกินกว่านี้ไปอีกได้ไหม ผมว่ามีหลายครั้งนะครับที่หลายคนก็เลือกที่จะไม่ผลักดันต่อ เพราะว่ารู้ว่าคนที่ตามมาคือมาร์ค Marquez ครับ เขาจะพยายามทุกสิ่งอย่างที่จะขึ้นหน้าแซงผ่านคุณไปให้ได้ มีหลายคนมองนะครับว่าการขับของมาร์คแบบนี้ในจังหวะที่ไล่ นะฮะหมายถึงว่าฉลามกำลังล่าเหยื่อ ถ้าคุณไปเรียกว่าเผยช่องให้กับเขาหมายถึงว่ารถคุณมีอาการหรือคุณแสดงความไม่มั่นใจจนทำให้มันสะดุดไปเนี่ย เขาจะโจมตีคุณแบบว่าไม่ปราณี คุณก็ต้องกลับมานะครับ Martin กับ Bezzecchi จะต้องกลับมาถ้าในวันใดวันหนึ่งสนามใดสนามหนึ่งที่อยู่ข้างหน้ามาร์ค Marquez แล้วจะผลักดันกว่านี้ได้ไหม จะเบรกให้ลึกกว่านี้ได้ไหม ซึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเอาชนะความกลัวตรงนี้ไปได้ นั่นก็คือความสำเร็จรออยู่ แต่นะครับมีอะไรไม่ต้องเสี่ยงล่ะ ทุกอย่างมันก็ต้องเสี่ยงหมดใช่ไหมครับทุกอย่างมันต้องเสี่ยงหมด Martin เป็นคนที่ขับในสไตล์การบู๊ได้ดุดันเนี่ย ในอดีตเมื่อเทียบกับ Bezzecchi เนี่ยผมว่าเขา จะมีระดับการขับที่มีความใกล้เคียงกันอยู่นะ แม้ว่าระดับความสำเร็จของ Martin จะมากกว่า Bezzecchi นะครับ แต่ความบู๊ความดุดันผมว่ามาในโทนเดียวกัน คือถ้าเอาคนขับที่เน้นสไตล์ที่ไม่ได้บู๊ดุดันมากนัก สำหรับดูคาติเนี่ยผมมองไปที่2คนจาก VR46 ครับ อันนี้จะเน้นแบบว่าเก็บรายละเอียด แต่ Martin กับ Bezzecchi ผมพูดถึงเรื่องของอดีตนะ อันนี้ก็คือ สามารถที่จะใส่ได้แบบว่าจนลุ้นนี่แหละ แต่ Bezzecchi เองก็ อาจจะยังไม่ได้ตกผลึกมากนักนะครับก็คือความดุดันก็จะแฝงไปด้วยความเสี่ยงรวมทั้ง Martin ในช่วงเวลาหนึ่งเหมือนกัน ขับได้ใจเป็นแฟนนะครับแต่หลายครั้งก็จะดุดันเกินไป โดยเฉพาะการเข้าชิงแชมป์โลกในปีแรกของเขา ดังนั้นนะครับตอนนี้ Bezzecchi ถือว่ามีความดุดันในช่วงต้นแล้วก็ทำได้ดีในภาพรวม Martin เนี่ยถ้าเกิดว่าร่างกายโอเค 100% กว่านี้ ผมก็ว่ามีโอกาสนะครับที่จะทำให้ Aprilia นั้นสามารถจะยกระดับ การที่นักแข่งทั้งสองคนในทีมเนี่ย มีระดับที่ใกล้เคียงกันส่งผลดีกับการพัฒนารถครับ ส่งผลดีในภาพรวมมากๆล่ะ ยิ่งเป็นทั้ง4คันเลย ตอนนี้ไอโอกุระก็ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากของเขานะครับ 4-5 สนามมาเนี่ย แต่กลับกลายเป็นราอูล เฟอร์นันเดสนะครับที่กำลังอยู่ในช่วงที่ top form กว่าเดิมอย่างชัดเจน เราคาดหวังนะครับว่าจะได้เห็นทั้ง4คนของ Aprilia ทั้งทีมหลักทีมรองเนี่ย มีระดับการต่อสู้ที่อยู่ในมาตรฐานเดิมที่เป็นไป อย่างน้อยนะครับถ้าไม่ได้ดีขึ้นมากนะก็ขอให้รักษา step นี้ไปได้เนี่ย แล้วร่างกายของ Martin ก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ผมคิดว่ามีโอกาสนะครับที่ พวกเขาจะสามารถขึ้นไปท้าทายมาร์ค Marquez ได้อีกครั้ง แต่ จะสามารถประสบความสำเร็จด้วยชัยชนะได้หรือไม่อันนั้นก็คือผมไม่สามารถที่จะฟันธงได้ตอนนี้ก็คือเอาให้ขึ้นไปได้ใกล้ นั่นเป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นครับ แต่ถ้ามันจะออกมารูปแบบที่ว่าไม่ได้ใกล้เลยนะออกมาก็เหมือนเดิม นำตั้งแต่โค้งแรกยันโค้งสุดท้ายเรียกว่าพับสนามบุกเรียกว่าทิ้งเป็นทุ่ง ถ้าแบบนั้น แน่นอนนะครับว่าคงไม่ถูกใจแฟนๆในภาพรวมแต่จะสะใจแฟนๆของมาร์คแฟนๆของดูคาติ แต่หลังๆมามันก็อาจจะไม่มีโมเมนต์นั้นนั่นแหละฮะนั่นก็คือสิ่งที่เป็นสัญญาณที่ผมมีความเชื่อนะครับว่า Aprilia นะฮะน่า จะต่อยอดได้จากการที่ Martin กลับมา ผมเห็นบรรยากาศความเป็นครอบครัวนะครับเป็นทีมโรงงานก็จริงแต่เป็นทีมโรงงานเล็กๆน่าจะบอกให้ทุกคน หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าเป็นค่ายรถจากอิตาลีก็คงจะมีเงินมี โอกาสมีอะไรต่างๆมากมายเทียบเท่ากับดูคาติแล้วมั้ง ทุกคนต้องอย่าลืมนะครับว่าดูคาติใครเป็นเจ้าของนะครับแล้วทุกคนต้องอย่าลืมว่า Aprilia ใครเป็นเจ้าของพวกเขาทำงานกันเองนะจะบอกให้ ทำงานเองเลยตามจริงเนี่ย มันตุ้มปะตุ้มเป๋มาตั้งแต่แยกทางจากเกรซินี่แล้วล่ะ แล้วต้องมาลุยกันเองเนี่ย ก็คือ เมื่อก่อนเนี่ยร่วมงานกับเกรซินี่ทีมงานทีมช่าง พวก How to อะไรต่างๆจะมาจากเกรซินี่หมดเลยนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าพวกเขาทำทีมกันเองแล้วสามารถจะกลับมาได้ขนาดนี้เนี่ยก็ไม่ธรรมดา นะครับไม่ธรรมดาจริงๆก็ต้องชื่นชมในตรงนี้กัน แล้ว Martin กลับมาในรอบนี้กับสัญญาที่ยังเหลืออยู่ในปีหน้าไม่ไปไหนแล้วนะครับโฟกัสที่ ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ในตอนนี้10สนามของฤดูกาลนี้แล้วก็22สนามในปีหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังไปได้สวยนะครับทุกคนตอนนี้ก็คงจะรอสิ่งที่รอสำหรับ Aprilia ก็คือให้ Martin นั้นร่างกายกลับมาได้ 100% ซึ่ง ผมมีความมั่นใจว่าสนามต่อไปนี้นะครับก็คือ2สัปดาห์ข้างหน้าที่ Red Bull Ring ออสเตรียเนี่ย Martin น่าจะมีระดับของร่างกายเนี่ยที่แตกต่างไปจากเมื่อ2สัปดาห์ก่อนที่เบอร์โน่นี่ชัดเจนครับ น่าจะชัดเจนในระดับที่ ไม่ร้อยก็เกือบละเอาจริงๆนะฮะพักยาวมาขนาดนั้นใช่ไหม แล้วก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของอะไรลงสนามให้ต่อเนื่องแล้วกันนะครับ วิ่งให้ต่อเนื่องแล้วกันนั่นจะเป็นผลดีกับเขา ยังมีความเชื่อนะครับว่า RSGP 25ยังมีพื้นที่ให้ได้ปรับอยู่ ยังมีลูกเล่นต่างๆให้ได้ลองแม้ว่า3ค่ายจากยุโรปเนี่ย จะต้องถูกล็อกสเปคฮะก็คือ เครื่องยนต์เขาจะต้องใช้ในปีนี้และก็ทั้งในปีหน้า แต่ในส่วนของ ถ้า Martin กลับมาได้ในแบบนี้ เรื่องของหน้าที่ของลอเรนโซ ซอโดลิซึ่งเป็นนักขับทดสอบหมายเลข32นะครับ เขาซึ่งทำหน้าที่ลงแทน Martin มาโดยตลอดเนี่ยเขาก็จะได้มุ่งเน้นไปสู่การพัฒนารถ หน้าที่หลักของเขาเป็นนักขับทดสอบเป็น test rider หรือแม้กระทั่ง wild card ก็ยังคงเหลืออยู่นะครับเพราะว่าที่เขาลงสนามมาบ่อยๆนั้นเขาไม่ได้ลงด้วยสิทธิ์ wild card นะ เขาลงมาในตำแหน่ง คนที่แทนที่นักแข่งในทีมที่บาดเจ็บซึ่งไม่นับเป็น wild card ครับ wild card ก็ยังคงเหลืออยู่ แม้ว่าตอนนี้เจ้าตัวจะมีอาการบาดเจ็บแต่คิดว่าก็คงจะหายแล้วล่ะนะครับจากนี้ไปจนถึงเปิดครึ่งหลังของฤดูกาล การทำงานของ Aprilia คงจะเข้มข้นขึ้น นะครับ เพราะว่าตอนนี้นักแข่งตัวจริงก็กลับมานักแข่งทดสอบก็ทำหน้าที่ในการพัฒนารถในการอาจจะลงสิทธิ์ wild card อะไรก็ว่ากันไป อีกสิ่งหนึ่งที่หวังก็คืออยากจะเห็นไอโอกุระกลับมา top form ได้อีกครั้งหนึ่ง นั่นหมายความว่าถ้าทั้ง4คนอยู่ในช่วงเวลาที่ดีงาม การพัฒนารถในภาพรวมก็จะยกระดับเพราะว่า Aprilia นั้นแจกรถสเปคเดียวกันทั้ง4คน4คันนะครับ ไม่มีแบ่งนะครับว่าใครปีเก่าใครปีใหม่ เรียกว่า support กันอย่างเต็มที่เลย นะครับ วันนี้ก็วันที่4นะฮะการแข่งขันก็วันที่15เห็นไหมฮะสัปดาห์กว่าๆเท่านั้นเองนะ ก็คือวันศุกร์ในอีก2สัปดาห์ข้างหน้านะครับนับจากนี้ไปก็แค่11วัน ก็จะกลับมาเราก็จะได้เห็นการ relax ของนักแข่งแต่ละคนนะครับส่วนใหญ่เห็นไปทะเลกันนะทะเลสวยหรือเปล่าช่วงนี้ครับ แต่พวกเขาก็ไม่ลืมนะฮะที่จะฟิตร่างกายไม่ว่าจะเป็นลง วิ่งลง cardio เข้าฟิตเนสหรือแม้กระทั่งลงซ้อมบางคนก็เป็น track ฝุ่น บางคนก็ไปลุยเป็น สนามทั่วๆไปนะครับทางเรียบทางฝุ่นแต่ตามจริงมันก็คงจะลุยหมดนั่นแหละ นะครับเราคาดหวังนะครับว่านักแข่งทุกคนจะกลับมาแบบ โอเค 100% คือมันมีบางปีนะฮะบางกรณีที่ ช่วงปิดฤดูกาลยาวๆแบบนี้แล้วก็ไปซ้อมไปอะไรแล้วก็ไปพลาดนะครับเกิดอุบัติเหตุ ทำให้เป็นการเริ่มต้นฤดูกาลในครึ่งหลังได้ไม่ดีพอหวังว่าจะไม่มีเหตุนั้นนะครับแล้วก็นักแข่งบางคนที่ยังคงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บอยู่ตอนนี้ ช่วงเวลาที่เหลืออยู่2สัปดาห์10กว่าวันจากนี้ไปนะครับสัปดาห์กว่าๆก็หวังว่าจะได้เห็นพวกเขาโดยเฉพาะน้องก้องสมเกียรติจันทรานะครับเราก็ลุ้นนะครับว่าขอให้กลับมา แข็งแกร่งนะครับร่างกายฟิต 100% ลงสนามได้นะครับในวัน ที่15นะครับที่จะถึงนี้ โอเคทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันกับผมได้ใหม่ในพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะครับ